สวัสดีค่ะพบกับเลยาเช่นเคยเนาะ วันนี้เลยาจะมาทำหน้าที่ตรงนี้อ่านไพ่ให้ พี่ๆเพื่อนๆ เช่นเคยเนาะ วันนี้เราจะมาทำ random กัน เลยาได้ไพ่ มาใหม่อีกละสองสำรับเนาะเป็นไพ่ โรแมนติก ทารอตแล้วก็ไพ่แม่มดอันนี้เนาะ และ random หัวข้อ random วันนี้เลยาจะมา ถามความรู้สึก อันนี้โรแมนติก ทารอตเนี่ย อดีตเลยาจะถามเนาะอดีตเขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วก็ปัจจุบัน อยากจะใช้ไพ่ตรงนี้เนาะเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เลยาขอขอบคุณ ทุกคนที่ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งเนาะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเลยาด้วยนะอนุญาตเก็บ กล่อง ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ เก็บไปตรงนี้ก่อนเนาะ ด้วยความปรารถนาดีเนาะ อย่าคิดว่าทุกคนคงจะใช้ชีวิต อย่างมีความสุขอยู่ในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้หน้าบัดนาวเนาะอยากขออนุญาตสับไพ่แป๊บนึงเนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสกันเนาะ การ random เป็นการสุ่มพลังงานหลายๆคนเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับคุณหรือ คนใดคนหนึ่งได้เนาะ โอเคนะเราไปดูกันเลยเนาะ แถวแรกเราจะถาม อดีตเนาะ ที่ผ่านมา เขารู้สึกยังไงกับคุณแล้วก็ แถวที่สองเราอยากจะถามเป็นปัจจุบันเนาะ เนี่ยขออนุญาตเรียงไพ่ก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งใจเย็นเนาะ เราค่อยๆไปเนาะ ไปแบบช้าๆเอา อันนี้ไพ่ใต้สำรับ เรามาดูปัจจุบัน ไพ่นี้ จับง่ายนะ มันพอดีมือไหม ปัจจุบัน เรามาดูธาตุราศีก่อนเนาะ คุณและเขาก็ได้อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ อันนี้ก็ธาตุไฟเนาะ อาจจะติ๊กราศีตุล แล้วก็ ธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ เดอะเดทเนาะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ธาตุไฟ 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 ธาตุดินนะ ดินน้ำลมไฟมาครบกันเลย เรามาดู อดีตที่ผ่านมาก่อนเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคน เป็นหกไม้เท้า คุณและเขา อาจจะ มาเจอกัน ในที่ทำงานเนาะ เคยทำงานร่วมกัน ซึ่งเขารู้สึกดีมีความสุขแฮปปี้นะ ทางความรู้สึกของเขาเนี่ย แล้วก็ ทางการงาน และคุณกับเขาก็มี passion ต่อกันแบบ มีความรู้สึก แต่อาจจะเป็นความรู้สึกที่แอบในที่ทำงานหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามีคนแอบส่องแอบมองอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนั้นนะเนาะ สองคนก็คือแบบ ทำอะไรกันอยู่แบบนัวเนียกันอยู่แต่ว่ามีคนอยู่ข้างหลังแอบส่องแอบมองอยู่เนาะ แต่เขารู้สึกดีก็คือการงานเวลา ทำงานกับคุณนะเขารู้สึก happy แล้วก็ งานก็ไปได้ด้วยดี ได้ทั้งเงินทั้งงานทั้งความรู้สึกดีด้วย เนาะ 5เหรียญ Justice 5เหรียญ The Death แล้ว คุณและเขา Judgment อดีตที่ผ่านมาคุณและเขาก็คือแบบ จบกัน เนาะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนาะ Judgment มันก็มาบอกภายใต้สำรับแล้วก็ The Death Judgment คุณและเขาได้จบกันไปแล้ว อดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ มี 2-3 คนหรือว่า มันไปเจอกันในที่ทำงาน อาจจะมีคนจ้องมองคุณและเขา ก็เลยแบบ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจ จะไม่โสด เนาะ เหตุผลอะไรก็ช่าง คุณและเขาได้จบไปแล้ว มันก็เลยเป็น5เหรียญนะแล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาแล้วทีนี้ไม่มีความชัดเจนไม่ได้ความชัดเจนแบบ ไม่มีความยุติธรรมนะ มันไม่ยุติธรรมนะ ความรัก ของคุณและเขาที่อดีตที่ผ่านมามันก็เลยจบไปมันเป็น5เหรียญก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเรียกร้อง ความสนใจเกินมากเกินไปหรือว่า มันไม่เติมเต็มความรู้สึก เนาะ แล้วทีนี้มันก็เลยจบกันไปแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณสองคนจะได้มาเจอกันเนาะ Judgment ก็ ตัดสินไปแล้วว่า คุณและเขามันจบกันไปแล้ว อันนี้ก็คืออดีตเนาะ และปัจจุบัน เขาคิดยังไงกับคุณ ปัจจุบันขึ้น เซเว่น ขึ้น7ไม้เท้า แล้วก็คีนไม้ ไนท์ ถือไม้อัศวินถือไม้แล้วก็ King of Wands Page of Pentacle อันนี้เนี่ยเด็กเหรียญ แล้วก็8ไม้เท้า ปัจจุบันเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่า เขาอยากพยายามอีกครั้งหนึ่งกับคุณนะ ใบแรกมามันเป็น เจ็ดไม้เท้านะ เจ็ดไม้ก็คือเขาอยากพยายามอีก เนาะ เป็นคุณหรือเขาก็ได้เป็นเขาก็ได้เนาะ เขาอยากพยายาม เขามองว่า คุณและเขามันก็เข้ากันได้นะมันเป็นเนี่ย เป็นคิงไม้กับคีนไม้นะ แล้วก็อัศวินถือไม้เนี่ย คุณและเขาอาจจะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นอัศวินถือไม้เนาะ ปัจจุบันนี้เขามองว่าคุณน่ะดูดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ แล้วคุณก็ ทำงานเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบ คุณสวยขึ้นนะดูสิ คุณสวยขึ้น คุณประสบผลสำเร็จเรื่องการงานการเงินคุณมีชีวิตที่ดีเนาะเหมือนนกฟีนิกซ์นะ คุณไม่ยอมตาย แบบมีแมวด้วยอะไรเนี่ยอยู่ <laughs> แมวเก้าชีวิต ทำไมคุณเก่งเลยก็ประมาณนั้นนะเนาะ ใส่ผู้หญิงที่มีมงแล้วก็ใส่ชุดสี ราตรีสีแดงมาสวยๆเนาะชุดเจ้าหญิงแล้วก็แบบ คุณดูแบบ ดูสวยขึ้น ดูเก่งขึ้นดูแบบประสบผลสำเร็จเนาะ มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็เลยแบบ อยากได้โอกาสหรือเปล่าเนาะ อยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็อยากติดต่อสื่อสารมาหาเนี่ยภายใต้สำรับมันขึ้นแปดไม้เท้าเนี่ย เนาะ เขาคิดว่าเขาอยากติดต่อ สื่อสารมาหาคุณนะปัจจุบันนะ แล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่เนี่ย เป็นเด็กเด็กเหรียญPage of Pentacles ก็คือแบบ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณ จะคิดยังไงกับเขา แต่เขาก็อยากพยายามแบบเจ็ดไม้เท้านะอยากพยายามอีกครั้งหนึ่งเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่งไหมอะไรประมาณนั้นนะเพราะเขาก็มีความมั่นใจว่า คุณและเขามันเข้ากันได้ดี เนาะถ้าสมมติเป็น การทำงานนั่นนะ อดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยเนี่ย เคยประสบผลสำเร็จด้วยกันนะเป็นหกไม้แล้วก็ happy มีความสุขกันเนาะ อาจจะเคยไปแบบ ล่องเรือไปแบบเฉลิมฉลองแล้วก็ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอะไรเนี่ย happy อินดี้แล้วก็มีความสุขเนาะ สนุกสนานอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยเขาก็เลยอยาก เรามาลองกันอีก ครั้งไหมอะไรเนี่ย เนี่ยมาเริ่มต้นทำความรู้จักกันใหม่ ถ้าสมมติ ไม่ คุณไม่แบบ ไปต่อกับเขาก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะ ถ้า ไม่เป็นคนรัก เป็นคนคุยก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ เขาเสียดายนะ เพราะว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่ขยันทำงานแล้วก็ สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ เนาะ แล้วคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันเนาะ เพราะว่า คิงไม้ King of Wands คนนี้นะแล้วก็มันมี รูปโลกอยู่ด้วยเนาะ แล้วเขาก็แบบ ยังหันมามองแมวตัวนี้น่ะ <laughs> แมวน้อยตัวนี้เขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะเป็นแมวน้อยของเขาเนาะ <laughs> แล้วเขาก็แบบ อยากจะเรียกคุณมาแบบ ประมาณว่า หันมาหันมานี่ก่อนอะไรประมาณนั้นนะ เรียกคุณมาแบบนี่แบบเรามา เริ่มต้นกันใหม่ดีไหมเรามาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้กัน ดีไหม ค่อยๆไปอะไรประมาณนั้นนะจากเริ่มจากเด็กเด็กถือเหรียญนะเนาะเริ่มจากเลขหนึ่งอะไรเป็น2 3 4ไปค่อยๆเดินไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะ หรือว่าถ้า เขาไม่ทำแบบนั้นน่ะ คนคนนี้ก็จะไม่ปล่อยคุณนะเขาจะพยายาม เข้ามาแบบเป็นเพื่อนคุณ หรือว่าพยายามเข้ามาคุยส่งข้อความมาเนาะ ทำเนียนเข้ามาแบบ ไม่ให้คุณได้รู้น่ะ เพราะว่าคนคนนี้น่ะมีบุคลิกแบบนี้ อัศวินถือไม้ก็คือแบบ อาจจะเป็น คนที่ดูดีมีเสน่ห์เนาะสวยหล่อ พูดจาดี เนาะ มีความเก่งความสามารถอะไรเนี่ย ก็ดูเขาน่ะ เสน่ห์เขาแพรวๆมาละ มีทั้งนกฟินิกซ์ แล้วก็มีแมวเหรอ มีไม้เท้ามีไม้ประกาศสิทธิ์อะไรนี่ มีดาบด้วยแล้วก็มีแมวอยู่ข้างหลังแมวนอนอยู่ข้างหลัง เขาอยากได้โอกาสจากคุณอยากเริ่มต้นใหม่ เนาะ แต่ก็ คุณก็ ถ้าสมมติ คบ กันคุยกันเป็นเพื่อนเป็นอะไรแหละคุณก็คุยได้ แต่ก็ระวังเอาเนาะ นำเอา อดีตที่ผ่านมานะ มาใช้เอาเพราะว่าเขามีแบบอะไรอยู่ข้างหลังด้วยอะไรประมาณเนี้ย อัศวินถือไม้ คนคนนี้ อาจจะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เนาะ มีอะไรแบบแมวดำแบบ ซ่อนอยู่ข้างหลังก็คือเขาเป็นคนฉลาดนะ <laughs> เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างเนาะ ก็ต้องดูให้ดีๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเนาะ อีกไม่นานนะเขาจะติดต่อมา อาจจะได้รับข้อความ จากเขาก็ได้เนี่ยแปดไม้เท้าก็คือเขามีแบบความคิดของเขาก็คือแบบ อยากพยายามอีกครั้งหนึ่งกับคุณเพราะว่า เขาเห็น การทำงานสเต็ปการทำงานของคุณก็คือมันกับเขาน่ะ อดีตที่ผ่านมามันได้อะไรเนี่ยเขาก็เลยอยากลองอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมติ คุณไม่ไปต่อกับเขาเรื่องความรักก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นกัลยาณมิตรกันเนาะเป็น partner ในการทำงานกันก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เขาก็อยากจะเริ่ม ต้นใหม่อยากได้โอกาสอยากขอโอกาสอยากแบบส่งข้อความมา เนาะ ก็คงประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวก็เขาอีกไม่นานเขาจะส่งข้อความหาคุณแหละ วันที่เดือนนี้แหละเดือนสิงหานะเลข8มันขึ้นเนาะ ประมาณนั้นเนาะ โอเคไม่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะ ถ้าฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ เพราะการ random มันเป็นพลังงานรวมๆพลังงานกว้าง มันไม่สามารถตรงกับคุณหรือว่าตรงกับ คนใดคนหนึ่งผู้ใดผู้หนึ่งเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังแล้วก็ฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นก็พอเนาะ เรียก็มี ไว้เพียงเท่านี้เนาะจบไปเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้เนาะ ไว้เจอกับเรยาในคลิปต่อไป เนาะ ก่อนจากกันไป เรยาก็มี คำคมฝากไว้เนาะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ เอาไปคิดเก็บเอาไปคิดเนาะคิดเล่นๆไม่ต้องจริงจังเนาะ เพื่อนๆพี่ๆว่ามือเรามี คนเรามีสอง มือเนาะ ถ้ามือทั้งสองข้างเรากอดกำอดีตเอาไว้ เราไม่ยอมปล่อยอดีต แล้วเราจะเอามือข้างไหน ไปคว้าอนาคตที่กำลังจะเข้ามาหาเราเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ระยาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เนาะมาเจอระยา ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ระยาด้วยนะบ๊ายบาย